สวัสดีทั้ง 12 ราศีเลยนะคะ วันนี้จิ๊บนะจ๊ะจะดูดวงให้แต่ก่อนอื่นเลยค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่ง ขอบคุณมากๆทุกคอมเมนต์ด้วยนะคะ แล้วถ้าใครสนใจดูดวงส่วนตัวกับจิ๊บรบกวนนะคะ แอดไลน์มาได้เลยค่ะที่จิ๊บนะจ๊ะ 45 นัดหมายเวลาดูดวงส่วนตัวกันได้เลยนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ นี่คือคำเตือนก่อนดูดวง อย่าเพิ่งรีบเอาไปตัดสินใจอะไรนะคะ เพราะนี่เป็นเพียงภาพรวมเท่านั้น อาจจะเกิดขึ้นกับคุณหรือไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้นะคะ หรือเรื่องราวอาจจะสลับกัน หรืออาจจะเกิดขึ้นกับคุณเพียงแค่นิดเดียวก็เป็นไปได้สำหรับคนที่มีความสุขดีอยู่ ชีวิตก็จะยังมีความสุขดีอยู่ แล้วก็ถ้าหากว่ามีปัญหาก็มีแนวโน้มว่าจะมีปัญหาตามที่ไพ่บอกนะคะ ขอบคุณมากๆที่ติดตามกัน มาถึงเวลาแล้วไปดูดวงกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวราศีกรกฎวันนี้จิ๊บนะจ๊ะจะดูดวงเรื่องการงาน การเงินโชคลาภให้กับคนราศีกรกฎนะคะ คนที่เกิดในราศีกรกฎคือคนที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคม ไปจนถึงวันที่ 16 สิงหาคมนะคะ มาดูกันว่าการงานของชาวราศีกรกฎเป็นอย่างไรบ้าง ในเดือนมีนาคมนะคะ เดี๋ยวขึ้นไพ่ภาพรวมไว้ให้ดูเลยนะคะ การงานของชาวราศีกรกฎนะไพ่ที่คุมเรื่องราวนี้ไว้ทั้งหมดเป็นไพ่พักนะคะ เป็นไพ่สี่ ดาบ เป็นไพ่สี่ดาบแปลว่าคุณมีโอกาสคุณมีแนวโน้มว่ากำลังลังเลอยากจะพักงานในเดือนมีนาคม ตัวคุณเองนะไม่ได้มีใครมาพักให้คุณ เพราะว่าไพ่ตัวตนของคุณเป็นไพ่เก้าไม้เท้าด้วย มันแปลว่าคุณรู้สึกอยากจะ ออกจากงานนี้ <laughs> รู้สึกว่ามันมีปัญหารู้สึกว่ามัน ไม่สบายใจที่จะอยู่ในงานนี้นะคะ ส่วนบางรายอาจจะก้าวข้ามความรู้สึกนี้ไปได้และได้ทำงานต่อ ในบางรายอาจจะรู้สึกว่าไม่ไหวแล้ว แล้วก็หยุดพักตัวเองไปเกี่ยวกับงานงานนี้ เพราะคุณมีความอึดอัดเกี่ยวกับผู้หญิงค่ะ เพื่อนร่วมงานหรือเจ้านายหรือลูกน้องหรือคนที่เป็นผู้หญิงทำให้คุณอึดอัดเกี่ยวกับการทำงาน ไพ่ในสำรับนี้มีไพ่ของ The Justice ด้วย เพราะว่าคุณมีการตัดสินใจที่ค่อนข้างจริงจัง คุณไม่ได้คิดแบบท้อๆ แต่คุณนั่งคิดทบทวนของคุณเองว่าคุณจะเอายังไงดีในเดือนนี้ เกี่ยวกับการทำงานของคุณ เพราะฉะนั้นบอกได้เลยว่าในบางคนนะคะ อาจจะรู้สึกอยากพักงานแล้วก็พักงานจริงๆ ไม่มีใครมาสั่งให้คุณพัก แต่คุณขอพักเอง นะคะ เพราะว่าความรู้สึกต่างๆเนี่ยแหละที่บอกไปมันทำให้เกิดลักษณะแบบนี้ แล้วคุณก็หันไปทำงานเล็กๆน้อยๆที่คุณอยากจะทำ คุณเริ่มต้นกิจการของคุณเอง คุณเริ่มต้นทำสิ่งนั้นสิ่งนี้เล็กๆน้อยๆไปในช่วงที่คุณพักงาน เพราะฉะนั้นในเดือนนี้ในบางคนนะ ชาวราศีกรกฎอาจจะรู้สึกอยากพักชัตดาวน์ตัวเอง ในบางคนอาจจะไม่ได้ถึงขนาดลาออกหรือว่า หยุดพักงานเพียงแต่ว่าช่วงนี้ขอพักก่อน คุณค่อนข้างไม่ได้ทำงานไปสนใจสิ่งอื่นทำสิ่งอื่นเล็กๆน้อยๆที่คุณอยากจะทำเหตุผลเพราะว่าคุณรู้สึกอึดอัดในบางสิ่งบางอย่างและงานของคุณ คุณเริ่มท้อเกี่ยวกับงานของคุณเริ่มรู้สึกไม่อยากจะทำงานของคุณละคุณอึดอัดเกี่ยวกับบางสิ่งบางอย่าง คุณจึงหันไปทำงานเล็กๆน้อยๆที่คุณอยากจะทำแล้วงานของคุณคุณก็พักเอาไว้ก่อนนะคะ มีลักษณะเป็นแบบนี้นะชาวราศีกรกฎ หรือบางคนอาจจะลางานไปเลยยาวๆเพื่อที่จะพักผ่อนแบบนี้ก็เป็นไปได้ด้วย เพราะว่ารู้สึกเหนื่อยล้าเหลือเกินนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎ งั้นมาดูกันต่อว่าโอเค ในเรื่องของงานคุณอยากพักคุณจะพักยังไงคุณก็จะพัก <laughs> แล้วเรื่องของการเงินจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในเรื่องของการเงินของชาวราศีกรกฎนะไพ่ที่คุมเรื่องราวนี้ไว้ทั้งหมดเดี๋ยวจะขึ้นไพ่ให้ดูด้วยนะคะ ไพ่ที่คุมเรื่องราวนี้ไว้ทั้งหมดเป็นไพ่ The Star เพราะฉะนั้นมันบ่งบอกว่าการเงินของคุณยังดีนะคะ การเงินของคุณยังดีอยู่ มีเงินเข้ามา และแถมมีคนช่วยเหลือด้วยในเรื่องของการเงิน ผู้ใหญ่ให้ความเมตตาช่วยเหลือการเงินเกี่ยวกับ การเงินของคุณเนี่ยมีคนช่วยเหลือ หรือไม่การเงินที่มันเป็นปัญหาอยู่พบทางออก และคุณก็มีเงินไหลเข้ามาด้วย คุณได้รับเงินที่ค่อนข้างจะเป็นเงินที่เหมือนกับเป็นเงินโชคลาภเป็นเงินเล็กๆน้อยๆที่มันเข้ามาเองโดยที่คุณไม่ได้ดิ้นรนอะไรมากนักนะคะ ชาวราศีกรกฎมีโชคด้านการเงินนะช่วงนี้ คือเรียกได้ว่าปัญหาต่างๆถูกคลี่คลาย พบทางออกในการแก้ปัญหาเกี่ยวกับการเงิน แล้วการเงินยังคงดีอยู่ด้วย คุณเนี่ยเห็นไหมมี Ace of Cup ด้วย Ace of Cup มันแปลว่าคุณมีโอกาสที่จะได้รับเงินที่คุณพอใจ เงินต่างๆที่มันเข้ามาในช่วงนี้คุณพอใจกับมัน คุณมีการวิ่งเต้นเพื่อให้ได้เงิน คุณมีการเดินทางแล้วจะได้เงินนะคะ โอเค เรื่องการเงินของคุณดีอ่ะ เหมือนมีคนช่วยเหลือ เหมือนมันจะได้เงินมาแบบฟุกๆทันเวลาพอดีแบบนี้นะคะ การเงินของชาวราศีกรกฎดีมากๆเลย นั่นสิ คุณถึงพักได้ ลาพักผ่อนไปได้ เพราะว่าการเงินของคุณดีนั่นเองนะคะ งั้นมาดูเรื่องโชคลาภกันต่อ ชาวราศีกรกฎมีโชคลาภไหมอย่างที่บอกไปนะ มันมีแนวโน้มว่าจะมีโชคลาภแล้วโชคลาภมาจากไหน ไพ่คะเดี๋ยวขึ้นให้นะคะ ไพ่ที่คุมเรื่องราวนี้ไว้ทั้งหมดนะเป็น The Lover แปลว่าคุณมีคู่ค้าที่ดี คุณมีคู่สัญญาที่ดี คุณมีบัดดี้คนที่คอยช่วยเหลือเกี่ยวกับทางการเงินของคุณ แล้วยิ่งเป็นเรื่องโชคลาภนะ มี The Devil ไม่ต้องกลัว The Devil มันเป็นเรื่องของการเสี่ยงโชคหรือผิดศีลธรรม สีเทาๆ บอกได้เลยชาวราศีกรกฎในเดือนมีนาคม สีเทาๆเงินเกี่ยวกับสีเทาๆจะวิ่งเข้ามาหาคุณ คุณได้ตามที่ตกลง อะไรก็ตามที่เป็นสีเทา อะไรก็ตามที่เป็นการเสี่ยงโชคแบบไม่ได้ถูกกฎหมายมากนัก ถ้าเป็นหวยก็อาจจะไม่ใช่ลอตเตอรี่แต่เป็นใต้ดินอะไรประมาณนี้ทำนองนี้นะคะ อันนี้ยกตัวอย่างนะ ไม่ได้สนับสนุนนะคะ ยกตัวอย่างเฉยๆว่าช่วงนี้ชาวราศีกรกฎจะมีโชคเกี่ยวกับเรื่องของสีเทาๆ ไม่ได้เป็นสีขาวชัดเจน คุณจะได้เงินตามที่ตกลง คุณมีแนวโน้มว่าอาจจะต้อง ถ้าหากว่าคุณ เสี่ยงโชคในลักษณะที่ มีเล่ห์กล มีเล่ห์เหลี่ยม ซึ่งตัวคุณอาจจะต้องใช้เล่ห์เหลี่ยมบ้าง คุณจะได้เงินอะเรียกว่าอย่างนี้ละกันแถมมีไพ่7ถ้วยด้วยมีทรัพย์สินมากองให้เห็นไหมเป็นเรื่องของโชคลาภมีลาภปากเข้ามา มีโอกาสเข้ามาด้วยเกี่ยวกับเรื่องของการเสี่ยงโชค เพราะฉะนั้นชาวราศีกรกฎคะอะไรก็ตามที่ไม่ใช่สีขาว เป็นลักษณะแบบสีเทาๆ ถ้าคุณมีบัดดี้ที่ดี มีเพื่อนที่ดี มีคนลงทุนด้วยที่ดี คุณจะได้โชคทางการเงินแบบนั้นนะคะ โอเค อย่างไรก็ตามขอบคุณมากๆสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe